Challenge กำจัดทุกคนในโรงเรียน และเพิ่มความยากด้วยโหมดมืดห้ะหงิงจะมีเทคนิคเซียนขนาดไหนในการทำ challenge นี้ไปดูกันฮะ เนื้อหามีความรุนแรงมาก ห้ามทำตามเด็ดขาด สวัสดีฮะ น้องให้หญิง น้องท่านหญิง น้องหอกหญิง น้องชายหญิง อันนี้ลื่นล้มทางเพจเกินนะ สรุปน้องห้ะหงิงชื่ออะไรกันแน่อะโฮ้ยแต่จะชื่ออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับกดไลค์กด sub ให้น้องห้ะหงิงหน่อยนะ โอ้ยใจดีกดสมัครสมาชิกให้หน่อยฮะ อยากจะเรียกห้ะหงิงว่าอะไรก็ได้เลยฮะ โอ้โหบรรยากาศนะ ผีหลอกวิญญาณหลอนเกิน แต่ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ได้เล่น mod นะห้ะหงิงมาเล่นยันเด็บแท้ฮะทุกคน ซึ่งน้องห้ะหงิงจะมาทำ challenge ล้างเผ่าอะดิ ในโหมดมืดด้วยฮะ โอ้ห้ะหงิงไม่เคยทำเลยเด้อในช่องอะเพราะว่ามันยากเกินนะ แต่ห้ะหงิงไปซ้อมมาแล้วจ้ะ อ่ะก็เริ่มเลยดิ <laughs> ไม่รอแล้ว อย่างแรกก็คือไปเมืองก่อนเลยฮะ อันนี้เริ่มแล้วนะจ๊ะ โอ้ มาเมืองฮะ แล้วก็มาซื้อกกในแต่แบบว่า อืบรรยากาศเนาะ เหมือนผีจะหลอกเลยอะแล้วเสียงเพลงคือแบบ ดูดิ น่ากลัวอ่ะ มาซื้อกางเกงในอันนี้ฮะ Speedy Sporty Space ก็คือทำให้วิ่งเร็วนั่นแหละ ซึ่งก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ต่อไปก็กลับห้องของเราฮะ แล้วก็มาสวมกางเกงในด้วยนะ นี่ ซึ่งห้ะหงิงก็สวมไปแล้วล่ะฮะ เออ อันนี้สำคัญมากนะ กางเกงในเนี้ยมันช่วยเราเยอะมากฮะ นับหนึ่งถึงสามนะ ถ้าถึงโรงเรียนแล้ววิ่งเลยนะ ย้ำนะ วิ่งเลย โอเคนะ ไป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  <laughs> มาแล้วฮะ วิ่ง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 เลยแล้วแล้วแล้วอย่างแรกอย่างแรกก็คือห้ะหงิงจะวิ่งไปเอากระเป๋าฮะ นั่นน่ะกระเป๋าสองอันนั้นน่ะเห็นไหมฮะ หยิบเลยนะ หยิบเออเออ แล้วต่อไปตั้งสติเกตเลี้ยวซ้ายแล้วแล้วขึ้นไปข้างบนฮะใจเย็นฮะใจเย็นเฮ้ยใจเย็นมากก็ไม่ได้นะทุกคน step ต่อไปอยู่แถวๆนี้ใกล้ๆแถวนี้ปุ๊บทิ้งทิ้งกรรไกรเก็บอันนี้ถังแดงขึ้นมา เก็บเข้าไปอ้อมหลัง อ้อมหลังตรงนั้น แล้วก็ใจเย็นๆใจเย็นๆเอาออกมาทุบทุบมันเลยเกตทุบ อันนี้รอก่อนนะอ่ะถ้ามันเป็นแบบนี้ให้เรารอนะ ถ้ามันยืนนิ่งอ่ะพอมันเดินแล้วเราก็ทุบโอ้ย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 ไอคนข้างหน้าโอเคโอเคทัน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 ฮะ หลังจากทุบเสร็จทั้งสามคนให้เราวางถังดับเพลิงไว้ตรงนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนฮะ เก็บสองคนหน้าให้เสร็จ อืมสองคนหน้าสำคัญที่สุดนะสองคนหน้าต้องเสร็จฮะทุกคน อ่ะเข้าเข้าไปเลยเข้าไปเลย ปิดประตู ปิดประตูด้วย แล้วแล้วคนนี้ก็เอาเข้าไปหาโอ้ยใจเย็นๆฮะใจเย็นๆทีนี้เหลือหนึ่งคน แต่ไอคนสุดท้ายอ่ะไม่ต้องรีบก็ได้ฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ถ้ายายเนี่ยมันเดินขึ้นมาถึงใช่ไหมมันจะเห็นกรรไกรตรงนั้น มันจะหันไปด้านนั้นอะฮะ อืม ไอคนเนี้ยมันก็จะไม่เห็นฮะ เห็นไหมนี่เป็นไง เอาเรื่องไหมเฮ้ย กว่าจะค้นพบนะหญิงคือเซียนคือช่ำคือชองเวอร์ <laughs> แล้วก็อย่าเพิ่งพูดเยอะฮะทุกคน เราเราจะต้องรีบลงไปเอากรรไกรฮะ เราก็ไปทำเรื่องของเราต่อฮะ แต่ตอนนี้เราดูข้างเล็กน้อยใช่ไหมอ่ะขำหน่อยก็ได้ ให้หายข้างฮะ สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราเราต้องเร่งแล้ว ต้องเร่งมือแล้ว เอามา เอามาอู้ห้ะหงิงต้องเร่งมือเพราะว่าห้ะหงิงอะอยากไปเอาอ่า อืมก่อนเจ็ดโมงแปดนาทีฮะห้ะหงิงจะต้องไปที่อื่นแล้วนะโอ้โหตอนนี้ห้ะหงิงพลาด step หนึ่งฮะทุกคนก็คือพลาด step ที่อาจจะถ่ายรูปเซนไปปกติอะถ้าห้ะหงิงมาทันอะห้ะหงิงจะมาถ่ายรูปเซนไปก่อนนะแต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วฮะมาเอาคาถาก่อนแล้วก็เก็บแล้วต่อไปก็ไปเอาถุงดำห้องห้องนี้ก็ได้ห้องนี้ก็ใกล้เหมือนกันฮะโอ้ยเจ็ดโมงเจ็ดนาทีแล้วฮะทุกคนอ๋อเอามาเก็บเร็วเร็วเจ็ดโมงแปดนาทีเราต้องไปห้องชมรมดนตรีฮะใจเย็นๆไอ้ห้ะหงิงห้ะหงิงเจ็ดโมงแปดนาทียังอ๋อโอเคยังไม่มีคนมาอ้าวเรามาไวเกิน <laughs> อ่ะจริงๆแล้วอ่ะถ้าใครทำเร็วกว่าห้ะหงิงนะทุกคนอ่ะสามารถไปบอมรูปรุ่นพี่ได้ไปถ่ายรูปรุ่นพี่ได้เนาะในช่วงเวลาที่ว่างตรงเนี้ยแต่ตอนเนี้ยไม่ว่างแล้วห้ะหงิงจะทำการกำจัดยายอาคาเนะในห้องนี้พร้อมกับหัวหน้าชมรมถ่ายรูปฮะถ่วงเวลาถ่วงเวลาถ่วงเวลารอให้หัวหน้าชมรมถ่ายรูปเดินมาถึงห้องนี้ฮะอืมอันนี้ห้ะหงิงมาเร็วเกินนะตอนนี้ห้ะหงิงมีความรู้สึกว่าทำไมหัวหน้าชมรมอุ้ยเดินต้อยต้อยช้าขนาดนั้นล่ะเร็วๆเธอรีบมาตุยตรงนี้เร็วๆอ๋อเร็วๆถ่วงเวลาถ่วงเวลานางถ่วงเวลาอย่าอย่าเพิ่งไปนะอาคาเนะอาคาเนะรอเล่นก่อนโอเคต่อไปตรงนี้ เออ เอาเออเอามองวิธีกำจัดก็คือกำจัดยายอาคาเนะก่อนฮะกำจัดสภาก่อนนะรอมันไปก้มดูก่อนเลยเลยเลยอุ้ยมันติดกันเกินอ่ะถูกคนเลิศ นี่มันตกใจไปสิโชดนี่ <laughs> แล้วต่อไปก็ห่อห่อฮะอ่าเฮ้ยโอเคห่อเสร็จแล้วฮะต่อไปก็เก็บกรรไกรของเราแล้วก็ขำเอิร์กอาร์กนะ อ่ะระหว่างนี้เราก็ไปแก้ถ่ายรูปรุ่นพี่หน่อยเนาะเพราะว่าเราพลาดมาใช่ไหมฮะก็โอเคโหมด Lovesick อาจจะเป็นโหมดที่แบบว่าเหมือนบรรยากาศโรงเรียนอ่ะมันจะเป็นศูนย์อืมทุกคนในโรงเรียนมันก็จะแบบตื่นตระหนกกันนะฮะมันจะได้ยินเสียงไกลขึ้นแล้วก็มองเห็นแบบข้ามอวกาศนะทุกคน วางกันไกลคือสุดสุดซอยอ่ะมันก็มองเห็นนะคือเป็นโหมดที่ยากนั่นแหละฮะเอาจริงๆเออยากมากๆด้วยสิ่งต่อไปที่น้องห้ะหงิงจะทำก็คือกำจัดชมรมถ่ายรูปทุกคนฮะตอนนี้น้องห้ะหงิงอะกำลังหาพวกชมรมถ่ายรูปนะถ้าเราหาชมรมถ่ายรูปไม่เจอให้เรามาเก็บตรงนี้ฮะเก็บอ่าเขาเรียกว่าอะไรอินโฟจังแล้วก็ไปที่อินโฟจังฮะ Service Provide Student Info เนี่ยฮะนายเฟรดโจนส์นายเฟรดโจนนะจะเป็นหัวหน้าชมรมถ่ายรูปฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือกำจัดคนชมรมถ่ายรูปทุกคนเพราะว่าชมรมถ่ายรูปในโหมด Lovesick เนี่ยฮะนางจะไม่กินข้าวอืมนางจะเดินว่อนโรงเรียนนะมันทำให้เกมเรายากแต่ตอนเนี้ยห้ะหงิงมาเจอใครก็ไม่รู้ในชมรมถ่ายรูปซึ่งเอาเอาเลยสองคนเลยกิ๊กกิ๊กกิ๊กได้ทั้งกีตาร์แล้วก็ได้โลจาสุฮะเอานะห้ะหงิงก็ขอบอกเลยว่าชมรมกีตาร์ก็เป็นชมรมหนึ่งที่น้องห้ะหงิงอยากจะกำจัดในตอนเช้าเหมือนกันฮะมันทำให้เกมเราเล่นยากนะถ้าเราไม่กำจัดอะ
Okay.
เอาเอาเอาเลย อ่าความน่ากังวลในห้องนี้ก็คือมันจะมีคนชมรมวิทยาศาสตร์นะฮะชอบเดินมาแถวนี้อันนี้เราก็ต้องรีบเร่งมือนะโอ้ ว้านี่ไงอะไรวะชิบหายแล้วโฮ้ยทำไมอ่ะโอ้โอ้ ไม่นะ โอ้ โอ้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  มีโอกาสได้เล่นใหม่ไหมเนี่ยไม่ก็ <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลยใหญ่อายาโนะนี่ก็ลีลาลีจอยฮอสโอ้โหโอเคทันอยู่ฮะมันช้าน่ะอืม โอเคโอเคสบายใจสบายบ่อฮะเนี่ยแหละฮะความยากเนาะในตอนเช้า <laughs> แล้วต่อไปถ้าเรามีโอกาส save save เลยจ้ะอ่ะเห็นโป๊ะเลยอันนี้ก็คือเป็น save เก่าๆฮะที่ให้หญิงเล่นซ้อมนะลบลบให้หมดเออเชิดไม่ซ้อมแล้วจ้ะอันนี้คือของจริง <laughs> โป๊ะเลย <laughs> สิ่งที่น้องห้ะหงิงอยากกำจัดคนในตอนเช้าอ่ะก็คือชมรมถ่ายรูปทุกคนชมรมสกอยสักหนึ่งหรือสองคนใหญ่คือเดเละแล้วก็คนบนดาดฟ้าให้เยอะเท่าเท่าที่เท่าที่ทำได้เออเท่าที่โกโก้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 โอเคอันนี้ช่างมันฮะอ่าห้ะหงิงคืออยากเอายายเนี่ยยายคือเดเละเนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่ตอนเที่ยงอ่ะนางจะกินข้าวแบบอยู่ในสายตาของรุ่นพี่อะฮะก็อืมไป โอเคได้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 ไปก่อนฮะอ่ะแล้วก็เก็บกวาดให้เรียบร้อยต่อไปน้องห้ะหงิงก็จะไปเอาคนบนดาดฟ้าแต่ในระหว่างที่น้องห้ะหงิงอ่ะไปนู่นไปนี่อ่ะถ้าเจอคนชมรมถ่ายรูปอ่ะเอาเลยนะอืมเอาชมรมถ่ายรูปก่อนแต่ถ้ายังไม่เจอก็ปล่อยใจฮะเนี่ยชมรมดาดฟ้าคือมันกำจัดง่ายไม่ใช่อะไรหรอกฮะเนาะแล้วมันก็เป็นสกอยด้วยตรงนั้นอ่ะอืมคือตอนเที่ยงอ่ะนางจะอยู่ด้วยกันห้าคนฮะซึ่งการที่เราจะกำจัดชมรมสกอยห้าคนภายในแบบรวดเดียวอ่ะมันยากน้องห้ะหงิงจะกำจัดยายโฮลูดะฮะแต่ว่าก่อนจะกำจัดยายโฮลูดะเราจะต้องเอาแต้มอินโฟจังนะคือการถ่ายรูปอย่างนี้ตรงมุมนี้เลยอ่ะได้แล้วฮะกดตัว F จะได้มายี่สิบห้าแต้มได้มาเสร็จแล้วก็ bye bye ฮะมีคนถ่ายรูปแถวนี้ไหมไม่มีเลยอ่ะเฮ้ยเจอเจอคนถ่ายรูปคนนี้ยืนมุมสวยกิ๊กชื่อดาฟูนี้ใช่ไหมจัดไปอ๋อดาฟูนี้มัน ignore อ่ะ งงจังเอ๊ะได้ยินเสียงแล้วฮะต่อไปก็รอให้เขาเข้ามานะอืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้โอเคแล้วก็ bye bye ฮะแล้วนายเฟสที่ให้หญิงเล็งตั้งแต่แรกอยู่ไหนมันอยู่ข้างนอกโรงเรียนเหรอนอกโรงเรียนอ่ะให้หญิงค่อนข้างกลัวนะเพราะเนี่ยอย่างที่เห็นอ่ะคนนอกโรงเรียนมันเยอะมากอ่ะโอ้โหนายเฟสทิ้งเลยฮะไว้ตอน เจ็ดโมงสี่สิบ ห้าสิบนะค่อยกำจัดนางเอาคนอื่นก่อนฮะเอาคนนี้ละกันซุกิบูดูบิดูดูบิดูอยู่ไหนไม่รู้ฮะอ่ะหาโอ้โหอยู่นอกโรงเรียนอีกแล้วคือคนนอกโอ้โห โอ้ยมันอยู่กับพวกชมรมผู้ชายทำยังไงดีอ่ะ <laughs> เอาคนอื่นเหรอโอ้ my god คนสุดท้ายก็ได้เบอร์ลูมาฮะมันอยู่ไหนนางนี่อยู่ข้างบนนั้นกำจัดง่ายมันจะขึ้นไปดาดฟ้าเหรอเอาสวยดิสวยดิดาดฟ้าไม่มีคนนะเว้ยไอ้ไอ้อืมขึ้นอันเนี้ยเธอมาคนเดียวจ้ะข้างบนไม่มีคนแล้วระหว่างรอให้พวกชมรมอุ้ยอุ้ย กิ๊ก เดี๋ยวนะห้ะหงิงจะให้นายยายโดล่าเข้ามาก่อนฮะแต่ห้ะหงิงอยากจะกำจัดพร้อมกับชมรมวิทยาศาสตร์ด้วยอะแต่คงไม่ได้แล้วว่ะอืมได้แค่คนเดียวแน่เลยฮะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดประตูก่อนรอฮะใจเย็นนะใจเย็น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 อ่ะอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ค่าชื่อเสียงห้ะหงิงลบหกสิบนะไม่ใช่เรื่องดีนะห้ามลบเกินหนึ่งร้อยฮะทุกคนไม่งั้นเราจะเข้าห้องเรียนไม่ได้เด้อตอนนี้เราน่าจะกด save ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าโอซานะกับไลบารุมันคุยกันเราจะกด save ไม่ได้ฮะนายผู้ชายคนนี้ก็น่ารำคาญฮะมันเดินว่อนโรงเรียนอะกิ๊ก bye ต่อไปเจอสกอยว่ะ มาสกอยก็ก้อยเออหุ้ยชมรมถ่ายรูปไอ้มันมาแล้วเหรอโอ้มันไอ้ก้อยทำให้หญิงเสียเวลาโอ้ยโอ้ยเจอแล้วโอ้โหมาคนเดียวมาดาดฟ้าเก่งเหรอมาดาดฟ้าเก่งเหรอนี่ไง <laughs> อันนี้ห้ะหงิงโชคดีนะทุกคน ตอนที่ห้ะหงิงซ้อมอ่ะไอ้พวกชมรมถ่ายรูปอ่ะมันชอบเดินในอาคารที่คนเยอะๆอะฮะเออแต่อันเนี้ยมันโหเป็นใจในการทำคลิปสุดๆเลยอะ <laughs> ชมรมกีตาร์มันทำให้น้องห้ะหงิงอะเสียเวลาแบบเยอะมากๆฮะกิ๊กเออห้ะ หงิงก็ อยากจะฝาก
Another club would be a better fit for me.
วิธีทำให้มันเลิกคุยกันใช่ไหมฮะ เราก็แค่ทำให้มันตกใจอะหรือจริงๆทำวิธีอื่นก็ได้ว่ะเดี๋ยวห้ะหงิงลองฮะแป๊บนึงนะ ถ้าห้ะหงิงขำให้หายคลั่งตรงนี้อันนี้เป็นการทดลองที่ห้ะหงิงไม่รู้นะยายโอซานะแล้วก็แรบารุอ่ะเขาเลิกคุยกันนะฮะเราจะกด save ได้โอ้อย่างนี้ก็ได้โอเคนี่ไงกด save ได้แล้วเออที่ห้ะหงิงกำลังจะหมายถึงก็คืออยากให้มันเลิกคุยกันเราจะได้ save ได้แต่ตอนนี้ยังเหลือนายนี่นะอิสกูบี้บวยอะไรเนี่ยโอ้ยอยู่ไหนวะโอ้ยมันติดผู้ชายตอนที่ห้ะหงิงเล่นน่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะแสดงว่ามัน random ในการตามคนฮะทุกคนเดินกับไอ้นี่ด้วยเหรอทำไมเป็นอย่างนี้วะยังไงดีอะ <laughs> ไม่รู้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะตอนนี้เราจะต้องเอายาแก้ปวดหัวนะไม่ใช่เอายาปวดหัวฮะเดี๋ยวให้หญิงขอซื้อก่อน info ด่วนๆเพื่อที่จะกำจัดไลบารุฮะเราต้องต้องใช้ยานี้ฮะนี่ปึ้งเข้าชมรมบูโดก็ได้แต่จริงๆอ่ะไปเข้าที่หลังก็ได้ฮะชมรมบูโดอะอยู่ด้วยก็ได้จริงๆชมรมดอกไม้กำจัดด้วยก็ได้นะเพราะว่ามัน easy อ่ะ ตอนนี้แปดโมงแล้วฮะห้ะหงิงคิดว่าลองไปดักไอชมรมนั้นอีกรอบก็ได้เฮ้ยนางอยู่เดียวๆนะนางอยู่เดียวๆแต่แต่ถ่วงเวลาก่อนตอนนี้ห้ะหงิงยื้อจนห้ะหงิงอะคุยกับนางไม่ได้แล้วนะ โอเคโอเคอย่างนี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ <laughs> ยื้อยื้อเอ้ยโอเคโอเคไม่มีคนแล้ว อืมโอเคฮะต่อไปห้ะหงิงก็หันซ้ายดูโพยดิเราเหลืออะไรบ้างวะจากที่ห้ะหงิงจดอะห้ะหงิงก็ทำครบแล้วนะยาแก้ปวดหัวก็เอาแล้วชมรมถ่ายรูปก็ครบแล้วก่อนเข้าห้องเรียนก็ขอกด save อีกสักรอบละกัน save ที่สามเออหลังจากเราออกจากห้องเรียนนี้คุณเริ่มของจริงเลยนะทุกคน ไป อ่ะสิ่งที่น้องห้ะหงิงจะทำก็คือมาห้องนี้ฮะห้องปุ๊บปั๊บรับโชคสิ่งที่น้องห้ะหงิงอยากได้ก็คือใครก็ได้ที่ไม่ใช่พวกนักเลง ได้เบชิเลิศอันนี้ชมรมกีตาร์นี่อุ้ยเลิศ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 มาเลยเฮ้ย welcome จ้ะโอ้เอาสักสามคนก็ได้ฮะหรือสองคนก็ได้ถ้าหญิงว่าเอาสองคนก็ได้แล้วเอาน้องไปซ่อนหน่อยนิดนึง แล้วต่อไปก็กิ๊กโชโซโชโซไม่ใช่นักลีเอ่อนักเลงโอ้ยลีนห้ะหงิงมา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 โช โซเอ้าโชโซอย่าเพิ่งเห็นศพโอเค โชโซหอมโซโอเคตอนนี้บ่ายโมงหนึ่งนาทีเรามีเวลาแต่และแต่แต่ถึงบ่ายโมงสองนาทีฮะแถวแถวนี้นะแต่ห้ะหงิงคิดว่าขี้เกียจละ <laughs> อันนี้ห้ะหงิงขำให้หายคลั่งเฉยๆฮะขึ้นข้างบนดาดฟ้าดีกว่าเบื่อแล้วฮะตรงเนี้ยโอ้ อ่ะพอมาถึงดาดฟ้ามุมนี้แล้วใช่ไหมฮะห้ะหงิงก็จะไปเอานายนั่นอะข้างหน้าห้ะหงิงอะฮะมาจบจบนายข้างหน้าห้ะหงิงก็จบจบไลบารุมันก็จะยืนแบบนั้นเรามีเวลาทำอ่าในการวางยาไลบารุอะถึงแค่บ่ายโมงสี่นาทีครึ่งนะห้ะหงิงอยากจะกำจัดสองคนนี้อ่ะจริงๆตอนแรกอะมันจะมีคนอยู่ตรงนี้นะแต่ห้ะหงิงกำจัดไปตอนเช้าแล้วก็เหลือนายนี่คนเดียวก็ค่อนข้างที่จะเอาไปเลย <laughs> โอ้ยโอ้ย โอเคมีคนได้ยินด้วยหุยอีสองคนนั้นได้ยินแต่อย่าสนอย่าสนใจขำเกิกขำเกิกขำเกิกสี่คนเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้ะหงิงจะทิ้งเลยทิ้งเลยอ่ะให้มันไปเดินเข้าห้องเรียนหลังจากบ่ายโมงยี่สิบสองไปเลยฮะเพราะว่าเส้นทางที่สี่คนเนี้ยมันเดินเข้าห้องเรียนอ่ะมันจะไม่เจอศพก็เลยทิ้งได้อ่าแต่ไลบารุก็กำจัดก็ได้นะแต่ถ้าเราเลือกที่จะกำจัดไลบารุแถวเนี้ยเราจะต้องเก็บศพด้วยนะก็ได้ฮะก็ได้เอาไปก่อนอย่าให้มันมีศพแถวแถวบันไดอ่ะดีที่สุดเพราะไม่งั้นนักเรียนจะตกใจฮะแล้วก็กด save เลยเออ save ได้ก็เลิศนี่ชมรมต่อไปที่น้องห้ะหงิงจะเอาก็คือชมรมวิทยาศาสตร์ฮะแล้วตอนเช้าห้ะหงิงอย่างมั่นใจเลยนะว่าครบแล้วเออจริงๆต้องเก็บคัตเตอร์ด้วยเด้อวางตรงนี้ปึ้งแล้วในการกำจัดพวกนี้เราต้องใช้คาถานะทุกคนแต่ให้มันมองไปก่อนอ่ะมันจะเป็นสองจังหวะมันจะมองรอบนึงแล้วก็นั่งแล้วก็รออีกรอบนึงฮะ มองซิเออนี่ไงรอบเนี้ยของจริงเอาเลย ห้ะหงิงจะใช้คาถากำจัดนะจะยังไม่ใช้มีดเอ้ยจะยังไม่ใช้คัตเตอร์เอ้ยจะยังไม่ใช้กรรไกรในการกำจัดเพราะห้ะหงิงอยากไม่อยากตัวเลอะอืมสาเหตุก็คือถ้าเราตัวเลอะแล้วอะนักเรียนมันจะเห็นเราถืออาวุธไม่ได้เราจะวางคัตเตอร์ไม่ได้ฮะอ่ะดังนั้นน้องห้ะหงิงอะอยากใช้เทคนิคการวางการวางคัตเตอร์ใช่ไหมน้องห้ะหงิงก็เลยไม่อยากให้เสื้อเลอะฮะเนาะนายเจมมาโอเคเร็ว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 ฉันมีเวลาไม่ได้เยอะขนาดนั้นเจมมาแล้วก็พวกนายด้วยวางคัตเตอร์ไว้ไกลๆเลย เห็นไหมเห็นหมดเลิศแล้วก็รอสองจังหวะไหมเอ่ยถ้ามันเดินแล้วให้หญิงเอาเลยโอเครอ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 ตรงนี้ต้องระวังหน่อยนะห้ามให้มันกรีดเลยโดยเด็ดขาดถ้ากรีดปุ๊บให้หญิงคิดว่าจบเลยอ่ะเพราะว่าพวกชมรมบูโดมันจะวิ่งมาดูอะฮะเอออย่านะใจเย็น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 ไปโอเคไม่กรีดเท่ากับเรายิ้มดิ save เลย save แม่งเลย <laughs> อ่ะ save แล้วไหนๆเราก็มีรูปพอสมควรแล้วก็กินรูปบ้างก็ได้อย่างงกเกินฮะเกตนี่เอาเลย ต่อไปที่อยากจะกำจัดก็คือชมรมกีตาร์ฮะ แต่มันทำไม เกลี้ยง เกลี้ยง เลิศเอ้ย ต่อไปที่น้องห้ะหงิงอยากจะกำจัดก็เป็นชมรมนี้แทนฮะ เออ บูโดห้ะหงิงจะยังไม่กำจัดตอนนี้นะ อ่ะ มา สองจังหวะไหมพวกเธอน่ะ โอ้ยโอ้ยยันเด็บย้อนไปดูคลิปได้เลยฮะ ปกติอ่ะมันแค่จังหวะเดียวเท่านั้นแหละ แต่นี่ก็เนาะ อืมยันเด็บมันทำบ้าอะไรก็ไม่รู้ฮะ โอ้ยโอ้ยไม่นะ โอ้ยใจเย็น ใจเย็นเลย โอเคไหมวะ เดี๋ยวค่อยโหลด save ฮะทุกคน น่าจะ fail แล้วมั้ง โอ้ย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  ไปไหนแล้ววะอีกคนนึงอ่ะ หุยอันนี้น่าจะ fail เฮ้ย ถ้าเธอไปทางนั้น ถ้าเธอคิดจะไปทางนั้น มัน มันไม่รอดนะเซ โอ้ยตรงนี้ไม่ควรให้มีศพนะ เส้นเนี้ย เส้นนี้ห้ะหงิงจะใช้ต่อฮะ เออเลยห้ะหงิงก็เลยตัดสินใจที่จะต้องห่อศพเนาะ ชั้นสองห้ะหงิงคิดว่าเคลียร์แล้ว แต่ขึ้นไปเอาคัตเตอร์แป๊บหนึ่งฮะ เกือบ fail แต่กลับมาได้ บูโด เดี๋ยวมาเจอกัน อันนั้นยังไม่เอาฮะ ต่อไปน้องห้ะหงิงจะเอาชมรมผีสิงฮะ เทคนิคนี้ใช้ได้เลยฮะ คือการวางคัตเตอร์ไว้แถวตรงนี้เลย ไกลไหมนี่ ประตูนี้เลย แล้วต่อไปก็ กิ๊กกิ๊กแถวนี้กิ๊ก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 นี่ห้าคนฮะห้าคน แล้วก็รอชะตากรรมพวกมันมาเจอคัตเตอร์หน้างาวนะสิ ตอนนี้พวกเขาก็กำลังตกกระจายกับคัตเตอร์เนาะ พออย่างนี้มันได้ที่แล้วก็พ้นกำแพงแล้วก็เอาเลยเลือดเออ ถ้าพวกนี้มันตกใจไม่ต้องกลัวนะ พวกนี้คือมันจะไหว้เราก่อนใช่ไหม ดังนั้นมันจะใช้เวลาแอนิเมชันอะเยอะ
Okay.
แต่ห้ะหงิงทำได้สวยเกินว่ะ ไม่มีใครตกใจเชิด ต่อไปน้องห้ะหงิงจะกำจัดชมรมเยี่ยมธีระเดชก็ต้องวางคัตเตอร์ไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็มาแถวๆนี้กิ๊ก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 สี่คนใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่เพราะว่าเรากำจัดไปตอนเช้าคนหนึ่งเนาะ นี่ห้ะหงิงก็ศึกษามาเด้อมุมขำมุมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆนะ เล่นทั้งวันเลยเมื่อวานอ่ะห้ะหงิงก็เลยไม่ได้อัพคลิปฮะ <laughs> ตอนแรกก็นึกว่ามันจะง่ายไง แต่ห้ะหงิงต้องซ้อมก่อนนะสิ เอ้ย ไปไปไปมองไม่เห็น อ้อย อ้อย เออ โคตรสวย โคตรสวย save ก่อน คัตเตอร์มา ต่อไปเหลือชมรมอันนั้นอะชมรมทำอาหาร ตอนนี้ความคลั่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆใช้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ อืมอุ้ยมุมนู้นดีกว่า มุมนี้สั้นเกินฮะ นี่เลย นี่ เออ อย่างนั้นแหละฮะ น่าจะโดนหนึ่งกรีดแบบนี้โดนโดนกรีดหนึ่ง แต่ แคร์ปะ นี่ ต่อไปฮะ ก็เป็นชมรมที่ทุกคนอยากจะกำจัดทิ้งใช่ไหมล่ะฮะ บูโด เอานี่วางเลยแล้วบูโดห้าหญิงจะเริ่มใช้กรรไกรจ้วงแล้วไปหลังจากเราใช้กรรไกรเราจะกด save ไม่ได้แล้วนะอ่ะสาเหตุที่น้องห้าหญิงใช้กรรไกรก็คือนี่มันจะเป็นแมงเม่าอะดิบูโดอ่ะนี่จบแล้วต่อไปห้าหญิงก็จะไปกำจัดอาจารย์ฮะกำจัดอาจารย์ก็ชิวๆกิ๊กกิ๊กตรงนี้สามครั้งตอนนี้ออกมาหนึ่งคนแล้วห้าหญิงคิดว่าเอาเลยแล้วก็รอเป็นเม่าฮะ <laughs> รอน้องเม่าอ่ะอ่ะ มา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 เม่ามา เห็นป่ะสังเกตว่าห้ะหงิงแค่ถืออาวุธปุ๊บมันตกใจวิ่งเข้ามาใส่เราเลยอะเวลาเดินห้ะหงิงจะเก็บอาวุธแบบมิดชิดมากๆนะอืมต้องถือมือเปล่าเดินเท่านั้นโหมดเนี้ยตอนนี้ก็ครบแล้วฮะต่อไปก็พี่พยาบาลสาว บับขอยืมศพหน่อยที่น้องห้ะหงิงขอยืมพี่พยาบาลเพราะว่าห้ะหงิงอยากจะเล่นน้ำแดงอะน้ำแดงไหลออกมา แล้วก็อยากเลอะน้ำแดงแบบนี้ฮะ นี่ เออให้มันตกกระจายหน่อยอ่าเทคนิคเลิศไหมบายเดี๋ยวห้ะหงิงไปเช็คชมรมก้อยก่อนก็ได้ฮะการจะกำจัดก้อยต้องกินรูปรุ่นพี่ให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ละเอาเลยแบบ โอ้เร็วๆๆไม่ต้องกรีดได้ไหมเสียเวลา <laughs> โอ้ยเออหันหลังหันหลังสวยๆ แล้วก็ กินรูปแล้วฮะไม่มีเวลาแล้วขอหนึ่งรูปโอเคแล้วห้ะหงิงจะกำจัดชมรม กีฬาฮะโดยการทำแบบนี้นะ สองกิ๊กตรงนี้กิ๊กกิ๊กบ่ายโมงยี่สิบสองแล้วว่าโอเคโอเคเอาเลย อ่าพวกชมรมกีฬาก็แมงเม่าฮะมันจะวิ่งเข้ามาหาเรานะเนี่ยแล้วก็มาฉันเองก็ถือว่าทำเวลาได้ได้เลทฮะเฮ้ยแต่ก็ทันนะเฮ้ยทำไมโอซานะเห็นเฮ้ยทำไมอ่ะ แป๊บนึงนะอ้าวอ่ะมันน่าจะเห็นศพอันนี้แน่เลยอ่ะอืมโอเคงั้นต้องจำไว้ฮะน่าจะต้องเล่นใหม่เหรอเฮ้ยเฟลว่ามันเห็นในระยะสายตาของโอซานะแน่เลยอ่ะเนาะตรงเนี้ยโหมาลากมาไว้แถวๆนี้ฮะน่าจะพ้นแล้วต่อไปก็ต้องลงไปที่หลังโรงเรียนไม่ก็ทันไหมเนี่ยเหมือนกับว่าชมรมก้อยจะมาอยู่นี่ไงนี่ไงคือเดี๋ยวให้หญิงจะมาอธิบายบั๊กนะก็คือถ้าเราโหลด save มาใหม่อ่ะชมรมสกอยอ่ะมันจะมาอยู่ในห้องอย่างนี้แทนเห็นไหม <laughs> มันจะมานอนอาบแดดในตู้ล็อกเกอร์แทนอ่ะอ่าก็เป็นอีกความรู้หนึ่งฮะเออเอาไปทานอยู่แหละเนาะมาเฮ้ย ห้ะหงิงเผลอถืออาวุธ เฮ้ย เฮ้ยเล่นรอบสามอะไรวะเนี่ยห้ะหงิงเผลอถือเอาคัตเตอร์ออกมาเร็วเกินเห็นไหมเนี่ยแหละฮะความยากของโหมด Lovesick อ่ะโอ้ยมาใหม่แล้วฮะแล้วห้ะหงิงก็อาต้อยน้ำแดงของสกอยไว้ตรงพื้น <laughs> มันก็เลยเดินไปอย่างนั้นนะอ่าก็ไหลๆเลยฮะก็คิดว่าน่าจะทันแหละเนาะต่อไปก็รอลุ้นว่าโอซานะข้างบนดาดฟ้าทางที่ดีนะทุกคนควรเดินขึ้นไปดาดฟ้าเหมือนกันฮะไปเฝ้าเลยตอนนี้มันน่าจะกำลังเลิกกินข้าวแล้วนั่นไงกำลังเดินแล้วฮะยายแวมไพร์กับรุ่นพี่เดินมาทางซ้ายอ่ะน่าจะปลอดภัยเห็นไหมมันไม่เจออะไรเลย เฮ้ยโอซานะมันเจออีกแล้วเจออะไรวะ โอ้โอสนะมันเห็นมุมนี้ใจเย็นใจเย็นโอนะ โอ้โนนะ <laughs> โอเคห้ะหงิงเข้าใจผิดขออภัยทุกคนมากๆเลยฮะ ก็ปกติที่น้องห้ะหงิงซ้อมอ่ะเนาะตรงเนี้ยมันจะไม่เห็นเว้ยจริงๆอ่ะปกติตรงเนี้ยจะมีสองคนนะทุกคนดังนั้นก็ต้องห่อเหรอไม่รู้ดิ <laughs> ปกติห้ะหงิงไม่ห่อแล้วมันก็ไม่เห็นเลยอ่ะอ่าแวมไพร์สองคน ใช่ไหมก็ไม่เห็นจะยากเลย ชด อืมก็แมงเม่าไปอีกหนึ่งพวกนักเลงมันจะเข้าห้องเรียนตอนบ่ายโมงครึ่งฮะอ่ะขอยืมพี่อาจารย์สักคนหนึ่งก็ได้ห้ะหงิงอยากได้น้ำแดงจากพี่อาจารย์นะน้ำแดงหน่อยขอน้ำแดงหน่อยขอน้ำแดงต้อยพื้นถึงปะวะเอ้าไม่มองอ่ะโห ไม่มองน้ำแดงอ่ะตอนที่ห้ะหงิงซ้อมอ่ะมันมองนะน้ำแดงก็อยู่ข้างหน้ามันอ่ะไม่เห็นหรออะไรวะเนี่ย ห้ะหงิงเริ่มจะอึ้งกับยันเดฟแล้วสรุปมันจะยังไงกันแน่อะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็อย่างนี้ก็ได้ฮะกิ๊กกิ๊กนี่จบแล้วน้องชมรมดอกไม้มาอยู่ตรงนี้เออให้อ้าวนั่นไงนั่นไงฮะมันตกใจน้ำแดงแล้ว อ้าวก็อ้อมหลังดี ได้แล้วเนี่ยต่อไปก็ขอยืมน้ำแดงนักเลงหน่อยมองหน่อยจ้ะมองหน่อยจ้ะ เฮ้ยยันเดฟไม่รอละจบเอาดิ มาสิโอ้โอ้โหขอขอปักสักคนเออเออหันหลังสวยๆมาหันหลังมาให้ห้ะหงิงเลยฮะเร็วหันหลังอืม เออ นี่ แล้วก็เตรียมรับกับฉากจบฮะทุกคนหรือเปล่านะห้ะหงิงไม่น่าลืมเลยแล้วแหละไป เย้ปรบมือหน่อยฮะเฮ้ย
Wait.
ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วใช่ไหมฮะในช่องที่ทำ
Something's wrong. Why is it so
challenge นี้เนาะ ซึ่ง
quiet?
จริงๆอ่ะน้องห้ะหงิงมาย้อนดู
What
footage ใช่ไหม
happened to everyone?
ห้ะหงิงลืมสอนทุกคนในการ เปิดโหมด
They're all gone, Senpai.
Love Sick ฮะเออเดี๋ยวห้ะหงิงสอนนะหลังจากดูฉากจบนี้เสร็จเนาะแล้วก็มานี่โอ้ยใครจะไม่อยากจับจองไมเซนไปที่สุดเซลขนาดนี้ล่ะฮะนี่ได้มาสำเร็จแล้วฮะต่อไปฮะก็มาสอนกันหน่อยเนาะในการเปิดโหมด Love Sick พอเราโหลดมาที่หน้าปฏิทินใช่ไหมฮะให้เรากดตัว L ตัว L อ่ะตัว L เข้าใจ L สิบครั้งฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ามันก็จะกลายเป็นโหมดมืดฮะ แค่นั้นเลยฮะขอขอบคุณทุกคนมากเลยฮะที่ติดตามกันจนจบนะขอให้ทุกคนร่ำรวยแข็งแรงกดสมัครสมาชิกให้น้องห้ะหงิงด้วยนะ bye bye ฮะมีความสุขมากๆฮะร่ำรวยร่ำรวยแข็งแรงฮะ bye bye ฮะ